สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ ตอนนี้นะคะหลังคาก็เริ่มจะใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตอนนี้ก็วางทางแนวแนวยาวเนาะแนวยาวนะคะ เกือบจะเสร็จ แต่วันนี้คลิปนี้นะคะ คือทำเสร็จทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มจะมองเห็นแนวคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ทำเร็วมากๆนะคะ เพราะว่าตัวเชื่อมนะคะ เครื่องเชื่อมมีสองตัวนะ เขาก็จับกันซ้ายขวาแล้วก็แบ่งกันคนละหน้าที่เลยนะคะ มันทำให้อาการเชื่อมออกอะไรมันรวดเร็วขึ้นนะคะ แล้วด้านล่างก็จะมีคนคอยส่งเหล็กข้างบนก็คอยเชื่อมไปนะคะ วันนี้ก็ใช้เหล็กยาวมากนะ จำนวนจำนวนเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือด้านด้านหลังนะคะ หลังไปถึงตัวด้านหน้าตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ที่จะได้แบบสูงขึ้นแล้วก็ slope มา แต่ slope เยอะนะคะ ตรงนี้เพราะว่าอ่าอ่าระยะการรับน้ำฝนมันยาวนะคะ ก็เลยต้องอ่าให้มันสูง slope เท่ากับหนึ่งเมตรเลยนะ เอ้ยห้าสิบเซนนะคะ slope ห้าสิบเซนเพื่อว่าให้น้ำไหลแบบวิ่งจู๊ดนะคะ จะได้ไม่ต้องไหลช้า ถ้าไหลช้าอาจจะซึมเข้าหยดข้างในได้นะคะ อันนี้ก็เนาะวันนี้ถือว่าเร็วมากนะคะ เมื่อวานขึ้นโครงรอบไปนะคะ วันนี้ก็วาง วางเสร็จด้านทั้งอ่าส่วนหน้าแล้วก็ส่วนหลังนะคะช่างก็จับเล็งนะคะ แล้วก็เชื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีหัวกับท้ายเนาะช่วยกันอ่าป้าดายังมองไม่เห็นคนด้านหน้าเลย หรือว่าแว่นป้าดาไม่ดีนะคะอ๋อเห็นแล้วนะคะ นี่ไง คนข้างหน้าก็อยู่ตรงนี้ คนข้างหลังก็อยู่ตรงนี้ คนข้างหน้าเชื่อมปุ๊บก็มาตรงนี้นะคะ คนด้านหลังก็เชื่อมจุดเดียวนะ มันก็เลยทำให้เร็วนะคะ ไม่ต้องแบบเสียเวลาเดินข้ามไปข้ามมานะ ใครอยู่บนตู้คอนเทนเนอร์ก็เชื่อมสองจุดนะคะ ใครอยู่ด้านหลังก็เชื่อมจุดเดียวนะ นี่เสร็จแล้วก็เอาอ่าขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็นี่วันนี้ถือว่าเร็วนะคะ แป๊บเดียวเองนะ ก็แค่เล็งจับวัดระดับนะ เสร็จแล้วเขาก็ช่วยกันเชื่อมกันออกนะคะ เรียกออกหรือเชื่อมนี่แหละนะคะ ก็ข้างหน้าก็คนหนึ่ง แล้วก็มีข้างหลังตรงท้ายอีกคนหนึ่งนะคะ ทำให้การทำงานเร็วยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้สุดยอดเลยเนาะ เราต้องทำให้ทันฝนนะคะ ฝนก็เริ่มจะลงแล้วนะ อันนี้เราก็จะได้รู้ว่าเวลามุงหลังคาแล้ว แล้วตรงนี้จะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเขาทำไมเขาทำเหล็กไว้สองด้านนะคะ นี่นะเห็นไหม เพราะเขาจะต้องอ่า อ่า เขาเรียกอะไรอะ ตีฝาเชลล่าหรือเปล่านะคะ หรือว่าเอาไว้ทำเป็นแบบใส่ ใส่ฝ้านะคะ ใส่ฝ้าตรงใต้เหล็กนะ ก็จะมองไม่รู้ว่าอันนี้คือตู้คอนเทนเนอร์นะคะ แต่ลองมาดูด้านล่างอีกทีว่าเขาจะทำยังไงกับด้านล่างนะคะ ที่เราจะเห็นท่อใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ด้านล่างเราสามารถทำเป็นห้องเก็บของอีกได้อีกอย่างหนึ่งเนาะ ได้อีกสองห้องเลยเนาะ ทำประตูด้านหลังครัวนะคะ ก็สามารถเปิดเอาของเอาอะไรได้เนาะ อาจจะถ้าไม่เอาครัวก็ออกด้านข้างนี้ก็ได้นะคะ ก็ทำสองฝั่งเนาะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ ว่าจะยังไง อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็
นะ
ส่วนหลังนะคะเดี๋ยวก็มาทำส่วนหน้า
ไม่รู้อ่ะ
ส่วนหน้าน่าจะง่ายนะคะ
<laughs>
เพราะว่าเหล็กไม่ยาวเนาะ
อย่าไปยุ่งกับมันเลย
การเชื่อมก็แค่สองจุดนะคะ
<laughs> ไปยุ่งกับเขาอะดีแล้ว
แต่ด้านหลังนี้การเชื่อมถึงสามจุดนะ แต่ว่าเหล็กมันยาวก็จะวางลำบากนิดนึงนะคะ แต่เขาก็วัดระยะกันนะคะ มันก็ แล้วก็ยังมันยังเหลือต้องเหลือไอตัวพาดขวางอีกทีนะคะ ถึงถึงจะ อ่า วาง อ่า หลังคาตู้คอนเทนเอ้ย หลังคาเมทัลชีทเนาะ แผ่นเมทัลชีทได้นะคะ ที่ป้าดาดูจากกกอกนะคะ ป้าดาว่าเขาต้องมี อ่า ตัวขวางอีก เป็น น่าจะเป็นนิ้วสองหรือนิ้วนะคะ เอาไว้ให้มาขวางไอ้ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้ก็อันสุดท้ายแล้วนะคะเนี่ย
บอกเอาไปแช่น้ำก่อนจะได้เย็น
สำหรับ อ่า ส่วนหลังนะคะ เสร็จตรงนี้ก็จะมาส่วนหน้านะคะ
ไม่ใส่ถุงมือนี่พองไหมเนี่ยพองนะ
คลิปนี้เสร็จถึงแค่ส่วนหน้า แล้วก็ส่วนขวางนี้เขาน่าจะมาทำพรุ่งนี้หรือว่าเขาอาจจะทำต่อได้เลยนะ พรุ่งนี้ก็มาทำต่ออีก ป้าดาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเลิกงานกันตอนกี่โมงนะ วันนี้ที่จริงป้าดาก็ว่าจะเดินทางแต่ป้าดาท้องเสียนะคะ ก็เลย
ช่วยเหรอ
คิดว่าขับรถกลัวจะเพลียนะคะ
ล่มหน่อย
ก็เลยคิดว่าจะเอาของขึ้นรถไว้แล้วก็ค่อยเดินทางนะคะ ก็เดี๋ยวรอลูกก่อนนะ ให้ลูกช่วยยก จะเอาตู้อบทำขนมนะคะ แล้วก็พวกแป้งพวกอะไรที่ป้าดาทำที่นี่นะคะ ก็จะเอาไปไว้ที่นู่นนะคะ แล้วก็เพราะเก็บไว้นานๆพวกนี้มันจะเสียนะคะ พวกยีสต์พวกอะไรก็มีเต็มเลยนะคะ แล้วก็เอาตู้อบสำหรับอบ อ่า เค้กอบอะไรเนี่ยนะคะ ป้าดาซื้อมาไว้ตั้งนานแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำนะคะ เพราะว่าถ้าทำตัวเองก็ต้องกินก็อ้วน <laughs> ก็เลยคิดว่าจะไปทำให้ลุงเสือกินนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยเราค่อย แล้วก็ถังแก๊ส แล้วก็เตาแก๊ส อ่า แบบเร่งนะคะ เฮ้ย เมื่อก่อนป้าดาจะทำเปิดร้านอาหารก็เลยซื้อแบบเตาเร่งมา ตอนนี้ก็คงเอาไปทำที่นู่นนะคะ <laughs> ไปทำไว้กิน ไว้ทำกินที่นู่นนะคะ ก็นี่อันสุดท้ายแล้วนะคะ อันสุดท้ายแล้ว แล้วนี่ก็จะไปด้านหน้านะคะ อันนี้เริ่มมองออกหรือยังคะ เริ่มมองออกแล้วใช่ไหม นี่นะคะ เริ่มมองออกไหมนะคะ เวลาเราทำฝ้าเราก็จะทำแค่ แค่ตรงใต้เหล็กของตู้คอนเทนเนอร์ เราก็จะมองไม่รู้เลยว่านี่คือตู้คอนเทนเนอร์นะคะ แต่ก็ต้องดูอีกว่าเขาจะทำยังไงกับส่วนข้างล่างนะคะ เขาจะปิดยังไง ป้าดาไม่รู้ว่าเขาจะก่ออิฐหรือเปล่านะคะ น่าจะก่ออิฐปิด แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นเหมือนทำบันไดขั้นหนึ่งหรือเปล่า ป้าดา ก็ยังไม่ทราบนะคะ หรืออาจจะออกมาแล้วทำบันไดพาดต่อจาก ด้านหน้านะคะ ที่เป็น ท่อเนาะ ทำเป็น เป็นเดินออกมาหน่อยนึง แล้วก็ถึงจะเป็นบันไดนะคะ ป้าดาก็คิดว่าบันไดจะทำปูนนะคะ ไม่เอาไม้ มันถึงจะแมทกันเนาะ ถ้าเราไปเอาไม้มันก็ไม่เหมือน แต่ไม่แน่นะ ถ้าไม้มันอาจจะทำสวยก็ได้นะ เอาท่อนไม้เลย <laughs> เนาะ แล้วก็ปาดหน้าให้มันเรียบนะคะ มี เรามีไม้อยู่นะ ปาดหน้าให้มันเรียบเนาะ ขัดเงาเงาลงแลกเกอร์เนาะ นะคะ อันนี้ก็มาด้านหน้าแล้วเห็นไหมคะ ชิ้นแรกแล้วนะ ด้านหน้า ก็ นี่นะคะ
เฮียเส้นอยู่เฮีย
ก็จับกันหัวท้ายเลยเนาะ เอากันคนละอันคนละอันนะคะ มันก็เหลือป้าดาว่าเหลือขวางอีกเที่ยวหนึ่งนะ ขวางอีกเที่ยวหนึ่งแต่มันคงไม่ถี่มากหรอกนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปภาพแล้วนะคะ ลุงเสือก็หยุดถ่ายแล้วก็ อ่า คือมันน่าจะช้าแหละ ลุงเสือก็เลยมาถ่ายรูปตอนที่เขาทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ นะเป็นรูปภาพทั้งหมดนะคะ ก็เลยจะรวมๆกัน ไม่ได้ถ่ายต่อจากตรงนี้นะคะ แต่ตรงด้านหน้าน่าจะเป็น ท้ายๆนะคะ ท้ายๆ เราก็จะเห็นว่าด้านหน้าเขาทำเสร็จนะ ลุงเสือสงสัยไปตัด แต่งกิ่งนะคะ ก็เลย อ่า ถ่าย ไม่ได้ถ่ายตรงตอนเขาทำด้านหน้านะ ตอนนี้ก็ด้านหน้าเริ่มถ่ายแล้วนี่นะ ก็ยื่นเหล็กขึ้นให้กัน อันนี้ อ่า ข้างหน้าแล้วนะ เขาดึงอะไรไม่รู้ <laughs> ประดาดูไม่ออก นะ อ๋อ ได้หลายอันแล้วนะคะ เริ่มได้สอง เห็นมองชัดไหมคะ ทางนี้ เริ่ม เริ่มมองออกแล้วใช่ไหมคะ มองออกรูปทรงของตัวบ้านแล้วเนาะ นะคะ นี่นะ เริ่มจะมองออกแล้วว่ารูปทรงแบบไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเขาก็ต้องทำคานนะคะ ทำคานไปหากัน นะ อันนี้ก็เริ่มเป็นรูปภาพนะ อันนี้เป็นวิดีโอรูปภาพเนี่ย วิดีโอ อันนี้เป็นวิดีโอนะคะ โอ้ ทำไมป้าดาใส่สลับกันรูปภาพแล้วก็วิดีโอ นะ อันนี้เป็นวิดีโอนะคะ ไม่เป็นไรนะ สลับกันนิดนึง <laughs> นะคะ โอ้ยเนาะ อันนี้เป็นวิดีโอนะ ก็จะเป็นรูปภาพต่อหรือเปล่า อ๋อ ยังเป็นวิดีโออยู่ ป้าดานี่ก็งงๆแล้วเนี่ย นะคะ อันนี้ลุงเสือก็จะพยายามถ่ายให้ดูว่า ด้านหลังขึ้นไปแบบนั้น ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะวิ่งลงมาอย่างนี้ คือฝั่ง ฝั่งนี้คือด้านหน้านะคะ ฝั่งที่กำลังทำคือด้านหน้า ฝั่งที่ทำเสร็จไปแล้วนั่นคือด้านหลังนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรูปภาพแล้วนะคะ ก็คือเขากว่าจะเชื่อมแต่ละอันมันช้าเนาะ ลุงเสือก็เลย อ่า ถ่ายเอานะคะ ถ่ายให้เอา แล้วก็เพื่อจะได้ อ่า มองภาพออกนะคะ วิดีโอก็จะได้ไม่ยาวเกินไปนะ เราก็มาดูแล้วกันว่าอันนี้คือ ด้านหน้าเขาก็จะเสร็จแล้วนะคะ ป้าดายังดูด้านหน้าไม่ออกเลย อ๋อ ออกแล้วนะคะ อ๋อ เขาก็เริ่มจากฝั่งโน้นนะคะ เขาไม่ได้เริ่มฝั่งนี้ อ๋อ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะ ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้ก็ อ๋อ ยังไงเนี่ย มองก็ไม่ค่อยชัดนะคะ ชัดไหม ถ้าใครดูจอใหญ่ๆก็จะชัดนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นการให้ดูว่า อ่า วางคาน ด้านแนวยาวเสร็จแล้วนะคะ พรุ่งนี้น่าจะเป็นแนวขวางแล้วก็ใส่เมทัลชีทเลย ขอจบแค่นี้นะ